ไม่มีคือสังขารต้องแก่เฒ่า
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์จัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาเนื่องในวันอัฐมีบูชา
ไม่ฟื้นกลับสู่ความเก่าจับไม่ถูก หนีไม่พ้นคือเวรกรรมย้ำตรองดู
ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
ไม่มีประตูหนีพ้นกรรม
ได้มีกิจกรรมสำคัญทางพุทธศาสนา
ท่านทั้งหลาย
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติธรรม
อัตติโยชาติยา
แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันอัฐมีบูชา
โคตโมโหเตไม่มีประตูหนีพ้นกรรม
โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ท่านทั้งหลาย ความพิเศษ กตา
ได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ยาวะเทวะ
พร้อมกล่าวนำถวายพุทธบูชา เวียนเทียนรอบพระอุโบสถ
เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ขณะที่ช่วงเช้าได้มอบหมายให้พระสุธีวชิรปฏิภาณ
สุขโตโลกวิท
ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ู
แสดงพระธรรมเทศนาในวันอัฐมีบูชา อันเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธปรินิพพานได้ 8 วัน ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือนวิสาขะ
ดังพุทธพจน์ที่เกี่ยวข้องด้วยความประมาท ที่ปรากฏในคำสอนทางพระพุทธศาสนาหลายบทที่ว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย บุคคลที่ไม่ประมาทย่อมไม่ตายส่วนผู้ที่ประมาทย่อมเป็นเสมือนผู้ที่ตายแล้วดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ทั้งในภาวะของ โรคภัยไข้เจ็บในเรื่องของเศรษฐกิจและ การดำเนินชีวิต ขอท่านทั้งหลายได้ตระหนัก ในการดำเนินชีวิตพัฒนาจิตใจด้วยวัคซีนใจ ที่สำคัญที่สุดก็คือการมีสติปัญญา และความไม่ประมาท เป็นอุปกรณ์ที่จะนำพาทุกชีวิตให้ก้าวข้ามวิกฤตไปได้ ทุกชีวิตทุกอาชีพล้วนได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งสิ้น พึงประคับประคองสติรักษาใจรักษาชีวิต